สบายดีทุกคนสำหรับเรื่องเล่าในคลิปนี้เนาะอายุนจะมาเล่าเรื่องพีปอบกัมีเอฟซีหลายคนนาะขคอกันเข้ามาเรื่องพีปอบพีกระซื้อหรือว่าคัดหางนางหางในป่าเนาะเดี๋ยวยุนจะมาลอาให้ฟังในคลิปนาเด้อเนาะแต่ว่าคลิปนี้สิขอเร่าเรื่องพีปอบกับมันนี่เปลี่ยนบรรยากาศน้อยหนึ่งทุกคนอายุนเดี๋ยวมาถ่ายคลิปอยู่ไฮยูน่าเนาะถ่ายแต่ยู่เือนไล่กันยัน ทุกคนเบื่อเนอะเอาะแบบว่าสากลังกันยานทุกคนเบื่อเลยมาเปลี่ยนบรรยากาศเรื่องเล่าที่ยุนจะมาเล่าในคลิปนี้เนาะก็เป็นเรื่องเล่าผ้เฒวาเกา่าเรื่องเล่าสมัยตะกีตะกรอนเขาบอกว่ามีมูบ่บานแห่งหนึ่งที่ว่าอาศัยอยู่ตามแคมแม่น้ำก็มีอยู่ขบคัวหนึ่งเนอะเลาหัน มีพอมีแม่แล้วก็มีลูกชายลูกสาวทั้งเบิดมีกันอยู่สี่คนสวงงมย่้มช่วงย่้มอัน,น,นแล้วให้แล้วหน้ากับเขาเมื่ออยู่บ้านเขาก็ปปูกกกหญ้าทุกคนผู้ไดมีเงินอยู่ตามแขมแม่น้ำลำเซ่นเนาะกับสีหูเรยว่าคนตะกอนเขาปลูกกกหญ้ากกหญ้าเสน้นเคาเนี่ยทุกคนว่าเป็นใบใหญ่ใหญ่ปลูกตามแขมแม่น้ำ ยามตอนเสาตอนแรกเขาก็จะไปโหดกกยาอายุนก็นเคยเห็นเนาะแลวก็อยู่บ้านอายุนนี่อยู่ทั้งผากไตแข้งปปอัตปือยู่ประเทศล่ากันแล้วยังไลยเนาะโดยเฉพาะเป็นแถวบ้า,บานาบ้านสแคะบ้านหาดเซอร์ตี้พวกแถวดอนตอกดอนตอ้อมมัยังแถวสปอก์สปวนเนาะกันยังไลยอยู่ทุกคนอยู่บ้านอายุนกันยังไลยเขาปลูกกกยากกยาสินเนาะนี่แหละปลูกแล้วลเขาก็เอาใบามันไป,ไปไปซอย ไปซอยไปพานนี่ยนะไปซอยซอยซอยเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วเขากับเอาไปตากแห้งเนาะไปตากแดดแล้วเขากับมาหมวนไหวใส่ครับอ่าไม้เขาซานนะนะทุกคนเอาเมลภัยมาซานให้เป็นกระจุยนะเอาอยาใส่เอาใบตองปกปิดไว้เนาะแล้วก็ปะให้มันให้มันปลุกให้มันอย่างนี้แหละเออผลได้เห็ดเป็นแน่กับสีแส่ผลได้เห็ดบวเป็นแน่กับสีปุกเนาะมันก็นมีสูตรมันคือกันอันนี้อยุนกับ,ก,บ,ก,บ,ก,บกับก็บบวเขาใจรายละเอียดเนาะฮาก็กเคยเห็น ป่าเห็ดเคยเห็นผันผันอยู่หรอแถวบ้านนอกนี่แหละครบกับที่ยืนเบอกแล้วก็ปลูกหญ้าน,นี่แหละสวนยามแหลงหรือว่าเป็นสวนยามนีแหละเดือนสามเดือนสี่แหละเอาเมื่ออยู่บ้านเพราะว่าเขาหน้าก็แล้วเบิดเลยเด้อยู่ไปอยู่มาเนาะบะนี้ก็ใช้ชีวิตตามปกตินี่แหละตอนเสาร์ตอนแรงก็ห้ายู่ห้ากินกับธรรมศาสตร์เนาะห้าปูห้าป้าเฮือนไก่กับแค้มแม่น้ำแล้ว พอลูกหันส่วนใหญ่แล้วมักสิไปเรื่อยใหม่เรื่อยใหม่คล้ายเรื่อยใหม่เอาไว้หหเห็ดเนื้อแน่นีีแหละแม่กับลูกสาวนี่ปลูกพักปลูกหญ้ากระหอดอยู่จังสรนย่ามเสายามแรงน้ำใส่น้ำกินนี่แกมันลงไปตักอายุทั้งทาหรือว่าอายุน้ำเซ่แล้วเนาะทุกคนแต่ว่าน้ำตะกอนนี่แม่อายุนี่บอว่าแกก,กินน้ำเซ่เลยทุกคนเชีย่ยคานต้มแน่ก็กินเลยนะน้ำมันกระใส บะนีแนวตะกี้เนาะมันบบทันมีสารเคมีร้ายอ่าโบธันมีโฮงจักโ้งงานที่ว่าเขาปล่อยน้ำเสียลงอะน,นะกักินน้ำเสียแหละแต่ว่าสมัยเดียวนี่โอ้กินบะไหรดอกเนาะทุกคนเสือโลกรล้ายแหละมันคือว่าแหละหยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วก็มีเขาหอนเฮห,หอนค่ำเนาะมันก็มีสารเคมียกกังไงนะตะกี้โอ้หนำเอามากินได้สบายนา้ำเสียแทงสวงยามแหลกไซส์ไอ้สียหายาหายามแหลง บว่าตมกะกินกะอาบกะอาไยแม่น้ำแล้วเป็นรักบานี้ก็มีมือหนึ่งผูเป็นหลูกสาวเนี่ยอยู่งานกับเม่สองคนนี่แหละส่วนพอกับอ้ายฮันเป็นไปปลาไปเรือไม่น้องสาวน้อยเงายมือแรงก็ลงไปหาบน้ำตักน้ำไม่ข้านเท่านี้แหละก็ขูย่อมลงไปหาบขับไปตักน้ำแล้วก็หพัก หดพักหดกุกยาหดพักหดกดุก,กยาเราบันดีแม่หันกระยูทั้งเฮื่อนแม่หันเฮ็ดกินสันส่าหนึ่งเขาเปลาไพา่เกลือเป็ดเกลือไก่เฮ็ดถาพอเด้พอกำไอามาตะเวียกคำคำกับพ่อได้แตงไวทาบันดีลูกสาวกับไปหดพักขึ้นจังสันแล้วหดพักแล้วอาบน้ำอาบน้ำแล้วขึ้นมาเลยอาบน้ำขึ้นมา หาบแนวเฮื่อนกับยูเทิงตะลิงเนาะทุกคนเฮื่อนอยูเทิงตะลิงมันเป็นหน้าผาแบบมันเป็นขคอยนะค่ะเจ้าแหละมันเป็นขคอยเนาะขคอยลงมาฮาร์ปหนาม,นามกับยูเฮื่อนกับยูเทิงบนนันน,นะน,นยยี้กับฮาบ์ปหนามเนาะน้องเซานะน้องสาวเราหันอายุกับซิปแมนซิมฮาซิพกปีนี่แหละเป็นผู้สาวขึ้นใหม้ทางต่ว่าดุคนตะกอนหาบ์ปหนามขึ้นครับทางน้ำเซ่ฮาบขึ้นระเบน,นีมืนมืนหล่อมหรือว่าพลาดเนาะพลาดมืนหล่มนี่แหละลมกับ กิ่งลงมาเตะเทิงนาผ้านะกิ่งลงมากับุนูนามกับไลกิ่งลงมากบพ่นนี่แหละกิ่งกับพลิกไปไลตะลบแล้วพิกพริกลงไปพุนแหละจนไปก้องอยู่บนก้อนหญ้าแถวอันน้พุนแหละก่อนหินอยู่บนเข็มไม้หนามพุนแหละบนีรกับห้องห้องโอ้ยห้องให้แม่สวยนะห้องกับมันเจ็บมันบัดเนาะมันบัดมันแขนมันจุกนะมันก็ห้องบอกห้องบอกือ,อ,กอจ,จะสรับ,บนี้ แม่ก็บโบหูแล้วก็เห็ดกินถาบันนีพอกับมาพอกับบุกไสกับมามาบันนีชิ้นห่าหนล้างมือล้างตีนเนี่ยสวยนา้ากินเขาาฉันแม่ก็แต่งพระเขาไว้ทาแล้วบนันนีก็เอ๊อีนางมันลงไปตักน้ำพักตักน้ำคือเพราะทัานขึ้นมาป่านี้ตะเวนตกผู้แล้วมันก็เสิเ่อมเหมืดแล้วเด้อยโบมีน้ำใส่นี่ยปกติมันคือโบยู่โดนปันนีอย่างนี้ก็เลยลงไปห้องห้องกับยางโบใกล้หรอกยางไปอยู่บนตะลิง อยู่ข้างเหอนเหละก็ห่องลงไปแล้วแน่วแน่ลงไปก็เห็นเป็นแม่น้ำเนาะก็เห็นสวนเอนั่งนั่งห่องรู้เศร้านะห่องก็บ่มีเสียงตอบรับก็เออถึอเลยเบิ่งแม่สิไปเบิ่งว่าสันเราก็ยยางลงไปเบิ่งไปก็เห็นเป็นห้อยนามเนาะห้อยนามแบบนามมันขวะนะหนามมันเปียกน้่อันนั้นขี้ดินเปียกก็เอ้าเบิ่งเห็นก็ขูเห็นห้อยก็ขูกิ่งเห็นห้อยกิ่งไปโอ้แม่ก็ตกใจแรนลงไปเบิ่งบัี้ ก็เห็นลูกสาวนอนบัดอยู่จนวันนานี่เขี้ยวอยู่นาน,นานแล้วซันซะมันจุกมันแขดโอ้ยหเห็นก็นจะใสหัวแล้วลูกในตกตะลิงมือ่ลมก็ห้องแลนขึ้นไปห้องเอินอันนั้นพวเอือนลูกทรายก็พากันแลนมาเบิงแลนมาเบิงบาน,นี้กัดเงี้ยวเงี้ยวสนเงี้ยวให้กันกินเดยตะกี้เงีย้ยวผู้เป็นแม่แลนไปเงี้ยวเอาใบตองแล้วใบตอง เห็ดเป็นกระจุ้ยเงียวใส่แล้วก็ไปให้ลูกกินกินก่อนลูกกินก่อนแกกินกิน้ําเงียวแล้วก็อุ่มกันขึ้นมาอุ่มกันข้นมากำมาปลุกมาทามจะคือบ่อห้องบ่อสังห้องแล้วมันห้องบ่อ๋อกัสันจุกสันไข่แต่บ่อเป็นสังบันนี้ก็เลยแลนไปเอิญป่าเอิญลุ่งไทยบ้านไทยเมืองอยู่เขตไก่หมอกแลนมาเบิ่งกันมากบนี้โอ้ยจะมาสางเห็ดสร้างเป็นแถวสันไข่แต่บ่อใต้เนาะสันที่เป็นบุญใจอีนางเลยบันนี้เขาก็ดังไฟดังไฟ อย่างเนี่ยอย่างไฟห้าเตียงไม้ไผ่มากดั้งไฟเฮ็ดขีเป็นขีทานเอาคนเอาศาสาด์ใบเตยสาสตร์ในหฮานี่แหละเอาไปปูให้ึืนนอนแล้วก็ห้าใบหวานส้นใบหวานส้นเอามาค้างไฟนะเอามาหมุมากอย่างปรากฏว่าแค้นอีคนแค้นคนไข่แต่มันบวกแบบมันคนมันคอมันรุดโบกอย่างนี้นะแค้นคนมันไข่ก็ามาโมออมาโม เอาใบวันส่วนค้างไฟแล้วมะมุ่ห้ยมุหยนะม่ห้นะมุไห้แล้วบนี้้ามาเจ็บบะได้อีกแน่สนะัว่าหาันใจอยากฟืดเจ็บเจ็บ,เจบตําเอิกหันใจฟืดเพราะว่าต้นโต,นตนมันกบบน็บดมีเหลือดมียังออกแล้วนะแบบต้นแต่ว่ามันสนัมในอยู่เลยอันตรายผู้เฒ่าผูกก้แกผู้นะงผู้น่งหันใจฟืดเลยะหันใจฟืดบนี้พราที่ป่าไปก็เลยบ,บอกไอ้ไอ้ไปนะไปหาขี่มา้าแหงบน,นี้อีลี่ทุกคนอายุยังต๊ใจเลยได้ยินเขาบอกเขาว่าขี่ม้าแหงเลยแหละเออแล้วเอาไปค้างไฟซมมติวลาเจ้า จะนอนอยางจะนอนหยางอยู่ทัง้งเตียงนอนแบบเขาอยางไฟนะนอนอยางเขา,เาขีา่ไม้แหงหันไปไปจูดไปถิมใส่ทานนะข่อวข่ายคือว่าอันนี้ซุ่ม่อขี่ไม้แหงเนาะแบบว่า,าไปถิมใส่ทานไฟอยู่ในก่องเตียงนะมันก็เป็นควันขึ้นมาเมื่อเขาได้หายใจเอาแล้วเขาว่ามันหายใจลงเออมันหายใจลงหายใจสบายอันนี้อายุนกับบุเคยรนาะหักงินเขาบอกวอิรแต่กอแล้วมันหายใจสบายน,นี่แหละอบันนีก็หายขี้ไม้แหงมาอย่างให้นกันแต่สนแหละ กับต้มน้ำต้มย่างแล้วก็เบิงเบ่งกันเบิ่งกันกัผ่านไปซ้องซามื้ออาการก็เริ่มดีขึ้นแน่แต่ว่ารู้สึเกเจ็บแขนเจ็บแข,นแ,ขนแล้วก็เจ็บอคอขายังเห็ดเวี oui รรยกบรรย่ได้ว่าซั่นซะเออคณะว่าสิลงไปอาบหนามน,นี่ย่างขึ้นตะลิงนี่ก็ยังย่างขึง้นตะลิงนี่ก็ยังยากนะเออก็มีแต่อายเนี่ยบัดนอ้ายก็พอก็เลยพออรร้ายบ่ได้ไปไอ้ายอยู่เฮือน อยูเทิรนเบิงหนองนะมีแต่ว่าพ่อกับแม่ไปเป็นเรื่อใหม่ตะกี้เรื่อใหม่มันเรื่อยใบตองเดียวเรื่อยใบตองสองคนดึงนะเออผู้ใดแห้งๆนะก็อยู่เทิง์ดเรือว่าใหม่ที่เขาปั่มลงมาแล้วเนาะเขาก็เห็ดเห็ดตัด,ต,ดตัดใหม่แยมสองอันหน่อยสิตั้งไว้ฟังดินตั้งไว้แล้วกาดห้าใหม่เป็นเป็นเสากาดแล้วก็พลิกเอาใหม่นะั่นใหม่ที่เขาสีเรอยขึ้นไปสั้นไหวแล้วก็เอาขีดทานไผ่นี่แหละเห็ดเป็นคลองเนาะทรายเพียกทรายนี่เขาดึงเห็ดเป็นคลอง เลือยเลือยดึงนี่ดึงสองคนผู้เป็นผัวก็อยู่ทิงผู้เป็นเมียก็อยู่ลุมแหละเลือยแก่แก่เพื่อที่ได้ไม่แผ่นแผ่นหนึ่งนี่ก็ือว่าตาจนอยากสวดหมดแหละคนตะกอนถูกอะไรกระเฮ็ดยุงใส่บ,บนิษัทไอ้กระเบิงหนองเบิงหนองโอ้บ้านนี่เพิ่นว่าอยู่เฮือนนี่เวียกมันลายเด้เออบ่าจักว่าหมมเขาควมแกงเออตักน้ำเกลือเป็ดเกลือไก่บ่าจากักฮคต กกหญ้าฮดพักฮดหญ้าโอ้ยเวียกลายแบบนี้มือต่อมามีแต่แม่สันคอยจะไปเรื่อใหม่กับอีพอเองจะอยู่รถเฮือนงนะเบิ่งหน่องอยู่เฮที่ยงคอยว่าอยู่เฮือนมันชีสบายไปแล้โอ้เป็นอาเวียกล่แม่แม่บอกนะแลบอกแล้วว่าป้านันบอกจะว่าพอคอยอยู่เฮือนนี่บ่มีเวียกบ่มีงานเลยโบมื่อยเห็นแล้วบอบแบบนี้เวียกผู้หญิงไม่แห้งมื่อยเวียกเล็กเวียกน้อยอยู่ดงกแต่ว่ามันเวียกลายเบิ่งคือเวียกล่เบาเลยห่างตัวมันเห็ดเลยโบเลยพักนะ บอ่บ่ผ่นะข่อยบุ่อยู่แล้วนะข่อยสิไปเห็ดเลยใหม่ก็มีพอ,พอนะจะเบิ่งเองเลยครับบัดนี้ก็ผ่านไปสองสามวันแล้วผ่านไปเป็นอาทิตย์บัดนี้อาการคองนนองสาวอีนางก็แคะย่ญญบ่ทันดีขึ้นบัดนี้ครับอึดคงกินเนาะแต่ก่อนมันก็หายยากพอก็ไปเลยใหม่ปู่ป้าห้ามาได้ย่ำป้าข้นแล้วมาเห็ดอย่างเฮ็ดแหงไว้มันก็เริ่มเบิดกินแต่แนวแหงลรยบาดนี้พวกระจมลายหมือแล้วว่าอยากกิน ไก่หาไก่ต้มตีไก่เฮาเลี้ยงไว้ถ้าลูกชายน้ำบ่อยากต้มถั่ลูกชายน้ำเลี้ยงไก่ตีแน่เด้เลี้ยงไก่ตีมักเลี้ยงไก่ว่าซั่นแม่ว่ากินดําโต2โตบ่เป็นหยังดอก่นพ่อให้น้องมีเหือมีแห้งให้น้องมันดีแน่พ่อได้ปิ้งได้ย่างให้ผู้เจ้าไปกินอยู่ป่าแน่ว่าซั่นมื้อนี้แม่ก็ขาไก่ขาไก่มื้อนั้นขาไก่ปาดคอเอาเลือดเนาะปาดคอเอาเลือดให้มันตายปาดคอเอาเลือดมื้อนี้ก็เลือดมันก็ เอาใส่ถวยไว้ก็ลกค้นลกค้นข่างหมอคาคิงไบสซีไข้ใส่ลงหมอบันิแม่หันไปเก็บมะขามไปขืนเอามะขามมะขามสมนี่แหละเอามาห็ดต้มสมเนี้เอามาใส่เลือดถวยเลือดก็ตั้งไว้ทุเลกะตังไวบ้บัน้กลับมากลับมาก็มะขามใส่หมอเนาะหมอมันเดือดกับสีนไก่ลงไปเอ บันนี้ห้าเลือดโบเห็นเลือดไก่ที่ว่าปาดไว้นะปกติเนาะคันว่าหมอมันเดือดแล,ล้วเขาจะเสียลมผงกับเนื้อไก่นะถอกเลือดลงมาเห็นแ้วเลือดมันสิกามเป็นก่อนเป็นก้อนนะนะวันนี้ห้าเลือดโบเห็นเออเหลือดไปทางไหนมาแมวโบมันมากินเอาสั่งโอ้ย,อย,อยทุกคนว้าวอายุนว้าวเรื่องขีมข่ม้าก็เห็นขีม่ม้าแหงลีเนาะนี่แหละทุกคนผมได้ผมได้ผ่านด,ดุลหล่มผู้ใดจุกผู้ใด,ดบัดนี่นี่เด้อ ไปยางไฟเลยขี่ไม้แหงในทิมเซทานไฟนี่อันนี้ดีลี่เนาะอายุนเห็นคนอยู่บ้านกับเฮ็ดคือกันผูเ่าปูแกก,ก็บบ่อเนาะบ่เสือก็ลองทามคนตะกรกันก็ได้แมนลี่ทุกคนบ่แม่นว่าบเออรนาะมันเม้นล่ะสีหายใจสบายเลยมันมันเป็นญ้าดีอย่างนี้แหละครับว่าเนว่สองวงังซ้มสี่เดือนก่อนลุงแก่อยู่บ้านอายุนเราผาหลุลดหลมเป็นบอกอายุนไปหข้ขี่ม้าขี่ม้าแหง บันทีส่วนมันเป็นส่วนย่ำฝนเนาะอยู่นูในมันซีมีบ่หมามันขี่ฝนมันตกใส่มันก็เป็นขี่หมาเปียกอุ้ยบ่ได้เลยคือเราขี่หมาเปียกมันเหม็นไปนะขี่หมาแหงเะครับบันทีมาตอเหลืองทุกคนบันทีกับหอดหอดบนแม่ต้มไก่เนาะฮะเลือบโบเฮนบันทีกับโบเฮนอ้ยบริสาใจอ่ะโบเฮนคือเรามามันมาเลียกินยังกินนะนะก็บบริสายใจบันทีแตงพระเขามาผัวกับมาแล้วแต่วะเป็นสิตกพูนผัวมา พ่อมากะหลังมือหลังตีนแตงพระเขามากินบันนีก็เลยเอืนอนีนางมากินน้ำนีนางมันลุกบ่ได้ดอกแม่กับแบงใส่ถ้วย้เนี่ยไปห้ป้าไห้บันนีแม่ไปสร้างเกตร์ด้วยเอย๊ลูกเศว้าวนี่เพรว่าปากแดงอปากแดงคือคนเขี่ยวมากนี่แหละปากนี้แดงเทวปากเทวซุบนี่นีนางเลจะเขี่ยวมากบ่หรู้ซะบัวน้าซนปากจะคือแดงแม่ถ่วงล้นะมือเสียดกับบปาก แม่ก็บบริชชนใจบริเอชัยยังเคยกินเขาพอลงไปอาบน้าแม่ยังหขึ้นมานอนนี่แหละคืนมานอนแต่ว่าเราแต่ว่าอีนั่งกับบริยางไฟดอกก็มีแต่นอนอยู่บอนเราแหลยพอ,าอยางไฟเขาเขยี้ย่างซสำคลืนซ้องคลืนเนาะเขาก็ออกบริการนอนกับพานไปพานไปบดีพอกระหน่งไส้ก็ไปเลื่อยไม้คือเกขาเลือ่อยไม้ตามปกตินี่แหละบริมืออีนั่งเปแม่เอาเสียหนึ่ง อยากกินอยากกินไก่นะวอ้สันอยากกินไก่ต้มไก่อีกแน่อะสันบอกแม่นะแม่ว่าโอ้ยว่านมืึอซื่นนี่ก็ต้มแล้วได้รู้ไอ้สันเนีต้มเรื่อยๆจะได้อายมึงสีหายอ้มึงแห้งจมอยู่แห้งลำไส้แห้งมักไก่หักไก่อะสันเป็นเซอร์เวิลล์ไอ้สันมือนาจังกินวอ้สันมือนาจังกินมือนี้นี่แม่ก็ได้ป้าน้ำลุงจะได้ลุงจะไปไล่มองก็ได้ป้าอยู่ไอ้สันนแม่สิป,ปิงป,ป้าัน อย่ากินนาแม่อยากินนะจมอยากินนะแม่กับบริไซใจกับปีงป้าเนาะปีงป้าบนี่ตกมากลางคืนตกมากลางคืนได้ยินเสียงไก่เสียงไก่นี่มันหอกไก่หอกมันตื่นคือมันตื่นคือมันยังจะย่างเลยแหละบะนี่พอกับอายกับลูกซ้ายนะกับวงหูมือเราแน่ให้เดยอกเบิดมือมันเมืยเนาะมันอยากนอนก็มีแต่แม่หูเมือได้ยินเสียงไก่มันหอก บนนีตื่นตามาเสาส,สาิไปเกือไก่ก็ไปเห็นว่าไกต่ตายไกต่ตายสองสามตนี่นแหละไกต่ตายเอ,อแบบคือมียังมากัดมากินมันนี่ละบานี้กระบอกเลยรบานี้ตายมันจังเดงมากัดมากินมันเง้นบอพังพอนบอกหรือว่าออมาปลามาจอบตักรอนมาปลามันก็ลายเรามาจอบรวมมาคนอยู่บ้านมากัดมากินมันบอกก็มาเบึงอะไรกระบอกกันแล้วบานี้ถ้าอายได้ยิน ยินว่าไก่พื้นใต้โอ้เบืองเป็นซูลกันล่ไพเดมาเห็ดว่าษัเนื้อมาตัวใดเดีมันมันเป็นยังไนีอยากหายนะว่าษัเนี่ยเราหักไก่เราก็อยากหายเครียดแต่ว่ามือนั้นเจ้าหน้าบุปไปเรื่อยใหม่น้ำพอไก่ตายเสียใจแห้งบันนี้ก็วันเวลาผ่นนานไปกระเป็นอยู่จังสีเนาะด้นๆประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่เหลื่อมแล้วไก่นี่เหลื่มอมโบเห็นเหมืองตะโตซองโตเหลื่อมหายไก่เหลื่อมหายเหลื่อมหายบันนี้ถ้าอายนั่นแค้นอยากหายบันี ก็เลยไปบอกอีพอบอกอีพอไปยืมปืนลุงมือแรงข่อยสิพกเบิ้งว่าสันเจ็บไปยืมปืนแกปไม้คนในน้ำสันข่อยสิพกว่าสันพองข่อยยางหูมันแม่นย่งเมื่กินไก่คนนี้มันแม่นซัดบอกเป็นม้าบอกข่อยกจะยิงนะเหมือนนะข่อยสิพกแนว่ยได้หลวงสันมือแรงเน่ยข่อยสิขึ้นทั้งก็กกมักเฟืองข่อยสิถือปืนนั่งเบิ้งว่าสันข่อยสิทาเบิ้งมันเป็นย่งเมื่กินเหมืนว่ะบอกนะบ้านนี้ครับพอก็ไปยืมมาให้เนาะไปยืมมาให้ พอตะคำมากิดเขากินน้ำแล้วเพไปกระขึ้นแล้ไปนั่งนั่งตะกุมบักเฟืองอยู่บนไกลๆครับขอกเป็ดขอกไก่อะไรแบบนั้นชีจอบเบิง้งว่ามันยังมากินไก่เหมืนมากัดมากินมันก็นั่งเฝ้านั่งพกอย,อยู่อะไรนั่งกระโดดเบิดขึ้นได้กับโบมีกับโบหินอีกสังก็ลงมานอนอ้โบหินอยังกับเขามานอนกับไก่โบเป็นยังยึดมือหนะ่ะมือเฝ้าไก่โบเป็นยังมันนี่กระพานมาลายมือ พานมาลล่มือเนี่ยพอดีมีมือหนึ่งเป็นสวงหัวคํานี่แหละกินเขากินเขากินน้ำแล้วแล้วก็มานั่งโซกันนั่งสูบวานสูบยาพอเมลูกนั่นแหละแต่ว่าลูกเศร้านอนในห้หองมีถต่พเม่นั่งโซกันบัดนี้ได้ยินเสียงคนยางยางขึ้นมาแต่ทั้งทายางขึ้นมาแต่ทาหนามนะได้ยินเสียงคนยางมาแตบแตบแตบเสียงลักษณะยางเป็นสองคนยางขึ้นมาสระแล้วยางมากแล้วก็มาหยุดอยู่นาบ้านมาหยุดอยู่นาบาา้านเป็นม้าเฮา มาผู้เป็นเฮาพอดีผู้เป็นพ่อก็เลยบอกบอกลูกไปซองเมืองเมืองบอกลูกทรายไปซองเมืองไพ่มาอาะ่ะสันไปกับไฟกับบอง,ลง,ง no อลไรนี่อย่เงมึงเป็นผู้ได้เนาสะสัสนึงมีคนอยู่บ่อสัสนึอมีมีอยู่สัสนออโอ้ยสัสนขงอพักคอเศร้าแดงสัสนองคอยลงทางมาทั้งพี่ส่ส e ัสนึงมาเป็นพ่อแม่กันแลนไปเบิ่งนะ me, en, ไปกับเฮนเราเป็นคนเ่าสองคนผู้หญิงผัวเมียาสัสนึงผู้หญิงกับผู้ชายผัวเมียเ่า แล้วก็ขึ้นมาตั้งเงื่อนขึ้นมาตั้งเงื่อนหรอมากินน้ำกินทาก่อนหรือไปจังได้ไม่จะได้เขากับมีน้ำใจนะแนวเห็นเราเป็นผู้เฒ่าเด็กเอิดกันขึ้นมาขึ้นมาบัดน,นี้มีอันยางขึ้นมาก่อนหรือคือจะว่าเอาใหม่นิดึงพวขึ้นมาก็มาสร้างเกียรติบางเอ๊ะ,ะนนผู้เฒ่าเนี่ยัวเราเป็นตาบอดตาบอดกับพ่ายทงยังเนี่ยขึ้นมาไปจังได้ไม่จังได้โอ้ยนี่แหละันกับพานมาทั้งนี้นี่แหละแต่ว่าลงทางมันมืดแล้วโบจักสิไป้กับสันเอือ ว่าสิไปบ้านนั่นบ้านนี่ก็บอกมาและว่าลงทางมันคามันเหมอแอรวบบยักสิฝ้ายไปต่อสันขอพักขอเศร้าในเด้อสันได้ได้ซันนกินแร้บบเขาซันโอ้ยกินแล้าซันบ่ยากันววานานเออยำอุ่นท้องมากเลยแหลาซันมาบ้นี้ก็บึ่งสรงเกเบิตงบู้งพญายเราตาบอดแล้วตาบอดบนี้ก็นั่นงโซกันไปโซกันมาพี่พญ่ยี่ก็บ่าขึ้นว่าเอ้ hey, ะเพิ่ออยู่กันลังน,นี่มีคนใต้ด้วย บันนี้พวเมียเนาะครอบครู่อ่านก็แน่เบิ่งนากันใด้โพลเมลุงเอาพ่อเฒ่านี่ยสมมาเว้าโลโลเล่เลเทแท้สมมาสร้างเว้าแต่สมมาปากบุดีแท้นะนกัคือเฮาเวอกวนะอืเป็นแขกขึ้นมาเฮือนหมู่หักทวงแนวนั้นนะ่ะนะบันนี้เมียก็ว่าเมียเมียเมียเพิ่นมานํายเมืนก็นแม่นั่เสือพวานะโอ้เพิ่นเฮือนลังนี่มีคนตายเด้อเพิ่นน่ะตายเป็นเดือนแล้วเด้อซั่นอื์พวกเจาก้าบ่ฮู้บ่เพิ่นเว้านะก็นแน่เบิ่งนากันแม่นผู้ใด้ตาย จะผจะ้าเข้ไปเบื้องสีใสหองหองลูกสาวผ้าขาไป้าเบื้องนะแล้วเขางมงมไปงมไปบนันี้ว่าแล้วพ่อแม่เนี่ยก็ตกสงสบนะกระเบิงกระไรแต่เบิงกระพาไปห้องไปหยุดอยู่หนาหองเอามืออยู่ประตูเข,ข้าไปก็ห็นนอนในห้องเห็นนอนในหองบันี้เศร้าลูกเศนะร้าเนี่ยห็นหนาพูนใหญ่นะปับกห้บันทึกหองโอ้ย่ยาเข้ามา่าเข้ามา่าเข้ามาสัญญาณแล้วย่านแลว้ลว่าเข้ามาพ่อแม่ก็ตกใจนาะบนันทึก ตกใจกระแลนเขามาเบิง้งวันนี้ซับซ้อนแล้วนี่มันมเป็นอียังพอดีมอาก็เลยสัง่งจับไว้เบิ้งเสีนจับมือจับนั่นไว้เป็นสิลูกแรนนี่เด้ถเออายพ่อแม่ก็ไปจับไว้ก็ยังงงๆอยู่างนีนก็เหตุการณ์น่ะแต่ว่ามอตาบ,บอดน,นี่ท่วงท่วง,งมันเป็นคนตายแล้วจะหูระเบ้อนี่เออลูกสาวานี่เป็นหยังนี่พุ่นน่ะบอกกูมาเบิ่งอ่ะมึงมาแต่ไส่เซั่นเออมาแต่ไสไปทางใดวเซั่นอืมก็มามาถามเถอะนะมาอยู่ด้นล้วบอ่อือ พ่อละตี้สันกินเขาแล้วก็นี้ตี้ออกตี้จากหลังเขาน่ะสิกินไปหอดไสยอีกภาษาเนื้ออันว่ามอนี่ยว่านะบัดนี้พ่อแม่เนี่ยแห้งงงแห้งงงแห้งตื่นถ้าไอ้ก็ตกใจอือแพทก็ยังงงงงอยู่กับเหตุการณ์มีแต่มอตาบอดเนว่าผู้เดียวว่าบัณฑิตเศร้าหนองเนี่ยก็มีอาการหาบัดณฑิตห้ยยานบัดนี้พ่อแม่ก็เบิ่งลักษณะทางทั้งมันแปลกมันเปลี่ยนนะนะเออมันแปลกมันเปลี่ยนจัง มาวันนี้มึงสิออกบ่หรือบ่ออกก็ะทามกันนะเมื่อยห์ไฮร์ไฮรนี้เพิ่นกับเมืย์ไหร์อะไรก็อยากหายนะสับปูญิงองนะลุกกระพืดกระพือแบบสิไปกัดสิไปยุ่มมอต้าบอดเขาก็จับไหวหรือมือทองมายุ่งกับกู้มตอทองมายุ่งกับกู้นีหนีไรนี้นีจากเฮือนกู้นีจากเฮือนกู้โย่มึงเสีมาสิเก่งแนี่นี่บ่เฮือนมึงบ่นะเอาข้าวซานมาเบิ้งเลยบอกเมียาเอาอยู่ทงไพ่นะเมียก็ไปจับมาเขาจะเป็นข้าวซานเสกแล้วล่ะจมข้าวซานแล้วก วีใส่ลยก็หองโอ้ยหองมึงสิออกบอก่กค็ครูกร็ถามมึงสิออกบอก่อ้ยคอยบ่ออกนี่ล่างคอยคอยยู่นี่แล้วขคอยบ่อออกคนบอับนนี้พ่อเมย์ก็ฮหัวแล้วบันนี้เห็นอาการอะไรในหัวแล้วมันหลูกเจ้าตัวนี้เป็นปอบมาวันนี้มอนี่ก็ให้ไปเอาตักอาํามเ่คันมาแื้ให้เมย์ไปเก็บดอกไม้ให้เก็บดอกไม้ดอกไม้มหาครูมาแล้วก็มาเห็ดน้ำมนต์น้อยางนี่ลหละเห็ดน้ํามนต์ เ็ดนะไอ้กินเบิ้งแต่ว่าเศร้าหนองเศร้าหนึ่งกับถ้าไอ้ก็พอนี่ยังจับไหวอยู่นะเพิ่อจะหาอยู่ตลอดเวลาลนะหายยานมอ,นะอ่ะหายพอแม่หนึ่งก็ยัง,งงงงอยู่กับญาตินะฮู้แต่ว่าลุงนี่มันถือพี่เขาแหละบ้านนี้ก็เห็ดน้ำรดน้ำมนต์เราก็ตักใส่จอกมาคันคัน,นหน่อยๆคันเงินอมนม้ำส่วนล้วก็ผูดใส่พอจะาผูดน้ำใส่ปั๊บเนี่ยโอ้เบอร์พันห้องโอ้ยข่อย,ย่อมแล้วข่อยย่านแล้วข่อย้อนข่อย้อนข่อยอ่อ,ยยอมแล้วพแบบ มึงสิออกดีๆบ่มึงสิออกดีๆบ,ออๆบ,ออๆบ่ไอ้ั่นเออนี่ลราพอมึงนี่ลราพอมึงให้มึงจื้อไว้หมอนึ่งบอกว่านะโอ้ความว่าเราเก่งตักน้ําให้มันกินบีปากมันถอกน้ํมนานมนต์ใส่ปากเพอตะทองน้ํามนต์ใส่ปากแล้วเบิ่งเพิ่นห้องโอ้ยข่อยออกแล้วข่อยออกแล้วข่อยยอมแล้วห้องห้องสุดเสียงโอ้ยห้องปั๊บก็วูบลงไปพอตะทองน,น้ํามนต์ใส่ปากวูบลงไปก็สลบพอาะถ้สลบปั๊บอันนี้พอ พ่อกับแม่แม่กับแลนไปปลุกลูกกันนะออีนั่งอีนั่งพอ่พอจะพ่อจะจับมือี่สิดึงขึ้นนะแบบสีส้มขึ้นอีนั่งอีนั่งจับมือดึงสิป๊บกับแค่น,นี่รุดลดแค่นลูกสาวนี่ยรุดออกมาลดรุดออกมาแม่ก็ตกใจเนาะกับแค่น,นี่เหี่ยวแบบเหี่ยวแบบคือคล้ายๆมันกรอบเบิร์ดแล้ะนะแบบมันกรอบเบิรลดเลยโอ้ยบาทนี่เห็นคือสัวพ่อแม่ก็ตกใจให้เทให้ว่าทำใจซะเออมอว่างเพื่อนนั่นถือผีป,ปอบ คือพี่ปอบเขาซิงด้นแล้วเขาซิงเขาแพงในหลังนี่ด้นแล้วมันกินอีนางเยวใต้แล้วสันเอะนี่มากอเป็นเดือนเลยซบเนี่จนวันเน่าจนวันแห้งเบิดแล้วมันซบอ่ะมันแห้งมันกรอบเบิดแด้วอันพี่ปอบมันกินอนะดีแล้วว่าคอยนี้มาเจอก่อนเออยมาเจอก่อนข้าสามันก็สิกินคนในเหื่อนจะตอไปพ้ได้ดวงตกพ้ได้น่ะมันก็สิเขาซิงสันมันสิจอบกินคนในเหื่อนจนเบิดนี่แหละผู้จ้บบ่สังเกตในบ่ลูกเต่าอาการเป็นอย่างไรมอสบอกว่านะ พ่อแม่กนะ็ห้องหาเสียใจบนิน้กับไปเอิญนอนได้ยินเสียงหายว้อยวายญาตีพี่น้องปลาลุงเขากับมานะมาพ่อแม่ก็มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบินีกเขาเลยทมว่ามอนีมาแต่ไซนัะโอ้เสนาข่อยบุมีบานอยู่ดอกหมอนีวอนะข่อยไปตลอดดอกเลาะขืนเนื้อลงไตบ่ได้มีพีมีซังข่อย,อยไปสวยคนคยไปโปรดคนละว,วันนี่ข่อยพายเฮือกใกล้ามากนี่ข่อยหูแล้วว่าเฮือกล่างนี่น,นี่มีผีปอบมันเขาซิงเขาแพงคนอยู่ะ ก็เลยแวะเขามาซ่วยแล้วอ่ะที่จริงขอยก็สิพายเึืออพานไปเลยแหละเพิ่นนอืมัดนี้เขาบอกว่าอีน่างนี่มันไปเข้าต้นได้แลว่าพี่ปอบนะมันมาแต่ใส่รอพี่ปอบนี่มันปอบบ่มีเจ้าของเออปอบแกมันไปเรื่อยๆเนี่ยมันซันจอนไปตามนี่แหละไล่ไปตามแม่น้าลาเซนนี่แหละปอบในนี้มันปอบที่ว่าเขาจับมันท่วงนามนะใส่หมอแล้วท่วงนามเลวแล้วหมอมันแตกมันยังบอกแล้วมันออกมาแล้วมันก็ไปตามหนามันไปตามกระเสนอ่ะบันนี้มันเห็นอีน่างนี้ เห็นอีนางเนี่ยฮดพักเออหดพักฮดกหดกหญ้าเนี่ยหลยวันนี้มันมักม,ม,มันสีเขาซิงแดีว่าดวงเป็นส่วนดวงอีนางนี่ตกแน่นะวันนี้อีนางเนี่ยเห็นบอกว่าหาบนา้ำขึ้นตะลิงเลยมันเห็ุให้มืนล่มนะล่มแล้วก็พลิกตกลงมาถือว่าเจ้าเจ็บต้นเจ็บโตดวงจะโตกแล้วจะจิตตกแล้วมันก็แอบแพงเขามาซิงหลังในตอนนั้นเลย มันก็คอยกัดกินมาเรื่อยๆอันคว้มว่าพี่ปอบตัวนี้มันเก่งนะแต่ก็ราบโมเมนพี่ปอบเก่งมันเข่าปอบเนี่ยมันก็สิอกอากาเลยอยากกินนั่นอยากกินนี่สีเอานั่นเอานี่เลยแต่ว่ามันนี่ถือว่าเนียนเหมือนซะมันคอยเห็นบอกมันหลักกินไก่กินเลือดกินยังถีอว่าเม่ปาดไห้มันคอยกัดกินหลังถือว่าปอบปอบเก่งปอบกล้าแล้วนี้นี่เป็นปอบแก่แล้วปอบหัวดีนะจะว่าแล้วเห็นบอกมันคอยแพงกินใครแต่ว่ามอตาบอดนี่มาสวยก่อน เขาก็ออ้ยเหลื่อมใส่ศรัทธาเราใครแต่ว่าเรามาสวยบัดนี้เขาก็ขอให้เราอยู่ก่อนขอให้เราอยู่ก่อนไทยบาท้านไทยเมืองผู้ใดลูกหลานเจ็บไข่ให้ก็มาให้เราเป่าเราปัา้วแล้วเบิ่งให้นะครับเขาขอให้เราอยู่บ้านก่อนหลังจากที่เอาศพนะ่ะไปฟังอยังแล้วแล้วมาบัดนี้เขาก็ถามว่าอุ้ผู้ใหญ่นีนี่นอายุจักปีแล้วเป็นจังได๋คือว่าตาบอดนะนะคือว่าเห็นทวิธิดห็นว่าขึ้นมาคือห่ว่าอีนางนอนในห้องอีนางใต้นั่นนี่นะเขาก็มาถาม วันนี้เมียเมียของผมมอเมียของอาจารย์เราก็บอกว่าพวกเราเหล่านิตยกรก,ก็เป็นคนปกติคือเฮานี่แหละเราหันลิ้นลายลิ้นลายเฮียนวิชาลายลิ้นลายเฮียนวิชาลายถือว่าวิชาคังวิชาแก่แล้วเห็นผีนี่เห็นผีนี่จนว่าแบบเห็นคนแล้วนะอวันนี้ลิ้นลายช่างลายแล้วบันนี้ตาเราบอดตาตาบอดแต่ว่าแนมเห็นผีเออตาเราหนีแนมเห็นผีแต่ว่าบ่สมารถแนมเห็นคนใด แปลว่ามันแผ่ห่างไกลเราเนะเราลินไล่ผดเราแสดนว่าวิสามันเก่ากาแล้วมันแผ่ห่างไกลเราห่างไกลระบบไววนะห่างจากที่ว่าแนมเห็นคนในพนนีแน่กับแนมโบห็นคนเลยกับตาบ,บอดเลยแต่ว่าเราตาบ,บอดยุ่แต่ว่าเราแนมห็นพีอือสามารถแนมห็นพีใด้น,นะเราก็เลยออกระวังเทาแกแล้ววิสาอาคมเฮียนมากกับลูกล้านกับบุกกาสืบถอดต่อนะแล้วก็เลาะไปจนสิแล้วโบมีจุดหม้ไปทางทราเลาะไปเรื่อยๆพา่เหือ คือเนื้องลงไตเห็นบลได้เดือดห่อนก็มาแวะซวยเอาบ,บุญเราวะอันว่าผมมอกับเมียรเรานะแล้วก็บเบาสิวันนี้โอ้ยพออ่อแม่เนาะให้เสียใจแล้วเะพอเาอแบบเป็ดไก่อ่าอ่าวเปอร์นิเสียมือแล้วโตสองโตแม่มก็มาก็ว่าแล้วเนาะเนี่ยคือว่าลูกเจ็บลูกไข่ตั้งแต่มันตกตก,ตกอันนั้นมื่นหล่มตกตะลิงมือนนะนะคือว่าคือสิว่าเพป็นไข่เพป็นป่วยหักเพป็นกระโกมากแต่มื่นนั้นเลยแหละอาการก็มีแปลกๆอยู่ดอก แต่ก็ว่าบริสังเกตเนาะพี่ปอบนี้มันเก่งเลยสิมันบอกอาการในเ็นกับโบหูกับว่าลูกเจีบยบไข้ไดปวยธรรมดาเนาะ,ะพาะพ่าอยาก,กินไก่มือน,นั้นก็เห็นเลือดปาดไหวกับว่าเห็นปากลูกแดงะนะม,มันก็นเสร็จปาดกาะนะมาปีน,นี้โอ้ยมาแทนมันปอบปอบกินลูกเราทุกคนเรื่องเลา่าพี่ปอบกับซิมีซัมหนีเนาะที่อายุนเอามาเล่าให้ฟัง ผ้ใด้ยาฟังเรื่องพี่ก็ซื้อพี่ก็หังอายุนมีเหลืองพี่ก็ซื้อเนาะเดี๋ยวสิมา่าให้ฟังในหมื่นนาเด้อทุกคนอ่ะตอนนี้เวลาก็สัมมาภาค่วนแล้วเนาะผู้ใดที่เบิ่งมาหอดวินาทีนี้อายุนกัขอขอบใจเด้อทุกคนกัอจะเริ่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อายุนเนา้อเผื่อเป็นกำลังใจให้กันเจอกันในคลิปต่อไปเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เนาะบายบาย